สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง วุฒิชัยอะไหล่ยนต์ วุฒิชัยของถูกเช่นเคย เอามาวันนี้ ผมพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเรามาดู D-Max นะครับ D-Max นะฮะ D-Max ชนแบบ โอ้โห ผมไปเห็นแล้ว ผมถามคำแรกรู้ไหมครับว่ายังไง คนขับเป็นยังไงผมถาม เขาก็เลยตอบว่าคนขับก็ยืนอยู่นี่ไง <laughs> คนขับอยู่นี่นะครับ น้องชาย น้องชายผมพาไปดู น้องชายบอกคนขับอยู่นี่ ผมเลยโอ้ห้อยพระอะไรผมได้ถามเลย ดีนะที่แกไปคนเดียวอะนะครับ ก็น่าจะ ผมว่ารถน่าจะหมุนใช่ไหมช่างทอน หมุนแล้วไป หมุนแล้วไปชนเสาใช่ไหม หมุนแล้วไปชนกับเสา นี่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  ลักษณะด้านข้างตรงนี้เห็นไหม หมุนแล้วมาชนกับเสาตรงนี้ครับ แต่คนขับอยู่ฝั่งนู้นก็เลยไม่เป็นอะไรนะครับ ก็เลยไม่ไม่เป็นอะไร รถแบบหมุนตะแคงมาอัดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเครื่องจะเป็นอย่างไร เขาเพิ่งยกมาส่งผมเมื่อวานนะรถอ่ะ อาช่างทอนมาดูเครื่องหน่อย เออ สวยอยู่ฮะ สวยอยู่ สวยอยู่ คอนโซลคอนโซล คอนโซลหน้าอะไรก็ดูดี สวยอยู่นะครับ คันนี้ก็อย่างว่าครับ คงต้องตัดแยกเครื่องพร้อมเกียร์นะครับ เครื่องพร้อมเกียร์เทอร์โบแต่งด้วย โอ้ลายไป มาฟังเสียงกันครับ ฟับ จะติดไหม เขาก็บอกว่ารถเขาก็ได้ ได้ ได้ดับเองอ่ะ ได้ ได้ปิดกุญแจดับอ่ะ มันไม่ได้ดับเองนะครับ แสดงว่าเครื่องเกียร์ไม่เป็นอะไร เท่าที่ช่างทอนดูเบื้องต้น เครื่องเกียร์ เกียร์เป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไรครับ
เกียร์ไม่เป็นไรเฟืองท้ายล่ะ
ใช่ มันโดนตรงไอ้เข้ากลางไหม
อ๋อพ่อกลาง
บีบยางเข้ากลางผมบีบนกบีบีไปสิ
เออมันตีไป
ใช่
อ่า ก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ เดี๋ยวช่างทอนสตาร์ท จึกๆก่อนเด้อ แต่มันก็น่าจะติดนะ เพราะว่ามันยังดูดูดีๆอยู่เลย ภายนงภายในครับ กระจกตรงนี้แตกไปหมดเลยนะครับ เอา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 ปัดน้ำฝน เอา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  <laughs> ปัดน้ำฝนครับ เอา เอาเอาแตกๆตัวไหนดูดิ เอาเลยเอา เอา เอาติดแล้วครับ โอ้ เครื่องดีนะวะท่อน เครื่องเดินเงียบกริบเลย สตาร์ทนานไม่ได้นะ เพราะว่าท่อตรงนี้มัน อืม เพราะหม้อน้ำมันพับอะ ปัดเถอะ เครื่องไหม ป้านเงียบเงียบครับ เครื่องดีจัดเลย พี่น้องเรานะครับเครื่องดีจัดเลยนะ มาเอานะมาเอานะ เครื่องตัวนี้อะไร สี่ เอช เค ไหม โอ้ สี่ เอช เค มันก็รถรถหกล้อ
เจ เค เจ เค
สี่ เจ เค ไปแล้วสมองสมองผมเอานี่ไงเพจ สี่ เจ เค หนึ่ง นะ สี่ เอช เค มันรถหกล้อโอ้ตายสับสนแล้วผมมันใกล้กันอ่ะ สี่ เอช เค หนึ่ง สี่ เจ เค หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยมันสับสนเอาช่างทอน ดับเครื่องซะ ดับเครื่องก่อน เพราะว่าเดี๋ยว จะพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเราดูพวก ช่วงล่างก่อนนะครับ เอ รถคันนี้เหมือน เหมือนรอยโดนชนมาแล้วนะเนี่ยก่อนที่จะมาชนอีกเห็นไหม รอยเขาทำคัดซีเห็นไหมครับ แมนบอทอน
แมนนี่ตรงนี้
ชนแล้วชนอีกด้วยนี่
นี่
ชนแล้วชนอีกนะเนี่ย อาจจะเสียเสียศูนย์เนาะแล้วมันสะบัดเนาะหมุนไปเวลาวิ่งมันเสียศูนย์มันสะบัดหมุนไปครับ เออนี่นี่นี่กระจังหน้าก็เนี่ยกระจังหน้าเห็นไหม ไอ้โครงหน้าโครงหน้าก็ไม่เดิมครับโครงหน้าเป็นโครงหน้าใหม่นะครับ เป็นโครงหน้าใหม่นะเห็นไหม อาจจะเคยอุบัติเหตุมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับอาจเคยอุบัติเหตุมาครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็มาอุบัติเหตุอีกนะครับกระปุก power ก็สวยครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราต้องการตัวไหนหม้อลมเบรกยังสวยอยู่เลย กล่องก็เดิมเดี๋ยวเอาไปสตาร์ทเครื่อง คันนี้ก่อน อ่ะ
เดี๋ยวถอดกล่อง
ถอดกล่องถอดกล่องนะช่างทอนนะ ชัสซีไม่ เนี่ยไม่เดิมเห็นไหมครับรอยทำเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมครับรอยเขาทำครับ ผมว่าแล้วกระจังไอ้โครงหน้าทำไมมันเป็นสีใหม่ๆนี่มาอัดเป็นด้านข้าง แต่ไม่ต้องห่วงนะปลอดภัยนะปลอดภัยนะ <laughs> กระบะท้ายกระบะท้ายได้อยู่ ถูกๆนะกระบะท้ายนะ ได้อยู่ได้อยู่อ๋อมีนิดนึงฝั่งนี้ เฟืองท้ายก็ถือว่าโอเคอะไม่ใช่ปัญหานะครับ สภาพอย่างนี้คนขับปลอดภัยดีนะว่าจะได้กระจกขวาสักหน่อยไม่ได้จ้อย ล้อแม็กแตกครับชิ้นส่วนล้อแม็กเห็นไหม ก็น่าจะหมุนหลายรอบอะหมุนไปกระแทกตึงเลย ช่างทอนเอาไฟไปเก็บไว้หน่อยเด้อนี่เวลาหาใส่รถลูกค้ามันหายากนะครับ สรุปรถคันนี้ปลอดภัยนะ <laughs> อ่าท่อนเดียวโยกเขาไปเก็บแบบนี้นะ เพราะว่าเวลาลูกค้ามามึงเฮาสิได้ สตาร์ทอันนี้เลยนะอืม เวลาลูกค้ามันเองช่างทอนไปถอดกล่องเพื่อไปไอ สตาร์ทคันเชฟโรเลตนะครับ เชฟโรเลตน่าจะกล่องพังช่างทอนกำลังถอดกล่องอยู่ครับตอนนี้ เดี๋ยวจะไปสตาร์ทคันเชฟครับนี่ ชุดหน้าชุดเอ่อกระจังหน้ากันโครงหน้าสวยนะครับ คือรถสภาพอย่างนี้ผมจะไม่ซ่อมมาขายนะ เอฟ ซี เราพี่น้องเราให้เข้าใจนะครับ รถสภาพอย่างนี้ผมไม่ซ่อมมาขายเด็ดขาดเพราะว่าค่าซ่อมมันแพงมันขายไม่ได้ครับมีแต่มาตัดแยก เออเออไปช่างมีแต่มาตัดแยกชิ้นส่วนลอยนะผมนะนะครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเรานะครับให้เข้าใจจุดนี้นะผมจะ ไม่ เอามาซ่อมขายมีแต่มาตัดซากทั้งนั้น รถที่ผมมาเอามาขายมีแต่เนี่ยอย่างคันนี้ก็รถประมูลประมูลมาใช้ครับ ปัดขางไปส้น รถประมูลมาใช้ แล้วคันนี้ก็ปิดไปแล้วติดมาจำแล้วคันนั้นรถช่างชาติก็รถประมูลมาครับช่างชาติเอาไว้ใช้ ที่ทีมงานใช้อยู่ช่างทอนช่างชาติอะไรเงี้ย รถประมูลทั้งนั้นเลยนะครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเรานะอ่ะ เดี๋ยวผมรับสายซ้อนแป๊บหนึ่งครับผม อ่ะ หลังจากที่ผมรับโทรศัพท์เมื่อกี้นะครับก็ให้ช่างทอนเก็บของออกแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาเปิดราคาว่าชิ้นไหนอะไรยังไงเฟืองท้ายทั้งเส้นเอา เฟืองท้ายทั้งเส้นเอา หกพันห้าร้อย นะครับเฟืองท้ายทั้งเส้นนะ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ rack พวงมาลัย power rack พวงมาลัย power เอา สี่พันห้าร้อย นะครับพวงมาลัย power rack พวงมาลัย สี่พันห้าร้อย นะครับ แล้วก็เครื่อง เครื่องเอา สี่หมื่นห้าพัน นะครับเครื่องเอา สี่หมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็เกียร์เกียร์ลูกละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับเกียร์ลูกละ หนึ่งหมื่นสองพัน เครื่อง สี่หมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็อะไรอีกเนี่ย เหลืออะไรอีกอะไรที่ เอฟ ซี เราพี่น้องเราอยากได้อะไรยังไงก็ทักมาถามส่วนตัวครับไม่ได้ยากนะครับ เอ่อก็คือเครื่องถ้าเอาใบคุมอะไรเรามาคุยกันอีกครั้งหนึ่งผมว่าเครื่องดีมากนะ สตาร์ทติดแบบง่ายๆเลยแต่คันนี้ผมจะเอาไว้แบบนี้ก่อนนะเพราะว่า มันเป็นมีกล่องมีอะไรอะตัดเดี๋ยวมันหาย <laughs> เอฟ ซี เราพี่น้องเราเดี๋ยว ท่านไหนที่มาเจอแล้วก็มาสตาร์ทเอาติดกับรถแล้วมาถอดเลยมาถอดแบบสดๆแบบนี้เลยนะครับ เอฟ ซี นะ ก็ ถ้าเดินทางมาจากต่างจังหวัดเดี๋ยวผมลดราคาพิเศษให้นะฮะเดี๋ยวลดราคาน้ำมันลดอะไรต่างๆนานาไปนะครับช่างทอนก็เริ่มเก็บอะไรเก็บอะไรในตอนนี้ของอยู่ที่ร้านเยอะถึงเยอะมากเยอะแบบสุดๆผมซื้อรถซื้อเครื่องซื้ออะไรเข้าเยอะนะครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเรานะใครที่กำลังมองหาอะไรใครที่กำลังมองหาสิ่งต่างๆนะครับ เอ่อหรือว่าใครมีซากรถเก่ารถไม่ได้ใช้งานโทรหาผมได้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก เช่นเคยนะครับเอ้าเดินทางมาถึง ท้ายคลิปแล้ว ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ วุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูก ถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ ชื่อนี้การันตีความถูกชื่อนี้การันตีความมันการันตีความมาตรฐานเช่นเคยกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับคนขับผู้โดยสารปลอดภัยดีนะขอบคุณครับผมขอบพระคุณครับจะยกทั้งคันก็ได้นะครับโทรมาคุยกันครับผม